สัพพมงคลดลใดในโลกร่า ประสิทธิ์มาประสาทพรประวรสมัย กษัตราธิราชแห่งชาติไทย เป็นล่มโพล่มไทรดวงใจประชา พระบุญญาแผ่ปกพระศกสยาม อุทยานงดงามไปพฤกษา หลากพันธุ์พืชสัตว์อยู่คงพงพนา ทั่วพาลาทุกถิ่นสมอุดมดี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ถวายพระพรองค์ราชาเกษมศรี เชิญเทวันประธานชัยไทยภูมิ สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายธัญญาเนติธรรมกุล อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการและเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช